สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะผมจะพามาดู Colocasia mojito นะครับ นี่ครับ ต้นพันธุ์ซื้อมานี่ใบหายไปนะครับ เหลือเหลือแค่ใบเดียวนะครับ แต่ตอนนี้ผมอบไว้นะครับ อบไว้แล้วทีนี้ใบมันก็งอกออกมา ใบก็ออกมาแล้วประมาณ ออกมาเพิ่มหนึ่งใบนะครับ เป็นสองใบนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับออกมาแล้วครับใบหนึ่ง อันนี้ใบใหม่นะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นใบใหม่ ส่วนนี้ใบเก่านะครับ ใบเก่าก็ลายสวยนะครับดูครับ เดี๋ยวจะให้ดูลาย นี่ครับ ลายใบเก่า อันนั้นใบใหม่ เกือบไม่รอดครับ นึกว่าจะไม่รอดแล้วครับ อันนี้อบไว้นานมากนะครับ หน้าหนาวนะครับ ราก รากเดินไม่ค่อยดีนะครับ ต้องอบนานๆหน่อยนะครับ นี่ครับ ปีนี้กรุงเทพหนาวนานมากครับ ต้องอบไว้เยอะๆหน่อยครับ นี่ครับ ต้นนี้ซื้อมานี่ครับ นี่ ขนาดประมาณนี้ครับ นี่ ขนาดประมาณสิบ สิบห้าเซนครับ ต้นเล็กมาก ต้นเล็กมากครับ สิบห้าเซน ต้นนี้ครับ ซื้อมา ซื้อเขาใส่ราคาไว้ประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับ ผมซื้อมาต่อเขาได้ประมาณ สามพันสองร้อย นะครับ มาถึงเกือบไม่รอดครับต้นนี้ มาถึงนี่ก็รากหลุดออกมาเลยนะครับ ผมต้องรีบ รีบอบครับ รีบอบ พออบ อบสักประมาณ สิบกว่าวัน ประมาณอาทิตย์กว่า สองอาทิตย์ พอเอาออกมาแล้วเหมือน เหมือนมันจะตายครับ ก็เลย ก็เลยต้องอบใหม่อีกรอบหนึ่งครับ พออบใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ใบ ใบตัวนี้ก็งอกออก ออกมา ตอนที่อบรอบแรกเนี่ย ใบนี้เหลือแค่ใบเดียวนะครับ แต่ใบนี้ยังไม่มีนะครับ ผมก็เลยมาอบรอบที่สอง แล้วก็เอาออกมาอยู่กลางแจ้งนะครับเนี่ย อยู่กลางแจ้งแบบนี้ แต่ก็ให้แบบว่าใส่สแลนให้มันหน่อยนะครับ มีสแลนหน่อยนึง มันก็ประมาณ สี่ห้า วัน ใบนี้ก็ออกมาเลยนะครับ ตอนนั้นอ่ะ ผมอบไว้อะ เอาไว้ในร่มครับ แดดส่องไม่ถึงครับ เกือบไม่รอดแล้วครับ ตอนนี้ก็เลยอบแล้วเอามาไว้กลางแจ้งหน่อยนึง ใช้สแลนประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ได้ครับ มันก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ดีใจมากครับ ที่ไม่ตายครับ ถ้าตายนี่ก็คงเสียดายครับ ตั้ง สามพัน กว่าบาท